สลัมริมรางรถไฟ หลังเที่ยงคืน ฝนซึมหลังคาสังกะสี เสียงน้ำหยดลงขันเหล็กดัง ตัดกับเสียงประกาศหนี้ของโรงรับจำนำข้างๆ ผ่านลำโพงแตกๆ
เจ้าของห้องเช่าขู่ว่า ถ้ามนัสหาเงินค่าเช่าไม่ถึง สองร้อย บาท ภายในเช้าพรุ่งนี้ จะไล่แม่เขาออกไปนอนข้างถนน มนัสได้ยินคนสูงวัยเล่าเรื่องช่องทิ้งเหล็กใต้ตึกเก่าด้านท้ายสลัม เคยเป็นโกดังเก่าแก่ปิดตาย แต่คืนนี้ฝาไม้ผุเปิดอ้าเหมือนรอใคร ในความมืดชื้น มนัสเห็นเหรียญสตางค์โบราณกองพูน โซ่เก่าเกี่ยวเรียงเป็นทางเดินนำไปสู่ผนังปูนที่พ่นสัญลักษณ์ดวงตาขาว แสบตาเหมือนเรืองแสงเอง
เจ้าหนี้เงา ปรากฏแค่เงาดำ แต่ได้ยินเสียงคนหลายคนร้องปนหัวเราะ เหรียญนับร้อยกระทบกันคล้ายสายฝนโลหะ มันเสนอ
แลกเหรียญพวกนี้กับเวลาบางส่วนของเจ้า แค่หนึ่งคืน แม่เจ้าจะได้พักต่อไปอีกหนึ่งวัน
มนัสกัดฟันรับข้อเสนอ เหรียญร้อนแดงหลอมละลายไปบนมือ ทิ้งรอยไหม้รูปดวงตาขาว
เช้าวันถัดมา สลัมเงียบกว่าปกติ ประตูห้องเช่าแม่ถูกปิด แน่นอนกว่าที่เคย มนัสเคาะเรียก ไม่มีเสียงตอบ เขาแง้มประตู ด้านในว่างเปล่า ไม่มีเตียง ไม่มีแม่ เหลือเพียงกล่องเหล็กเก่าใส่เหรียญหลองติดกัน กระพริบแสงขาววาบเดียว แล้วประตูปิดเอง กลิ่นสนิมสดตีจมูก เงาโซ่คลืบคลานลัดรอบข้อมือเด็กน้อย ดึงเขากลับเข้าความมืด เสียงลำโพงภายนอกประกาศซ้ำๆ
หนี้เก่ายังไม่หมด ดอกเบี้ยเริ่มคิดทุกเที่ยงคืน
ห้องเช่าที่ปิดตาย มีเพียงตราดวงตาขาว สะท้อนบนประตูสนิม จนแค่ไหนก็ยังถูกขูดรีดได้เสมอ ปีศาจไม่ใช่ผี แต่คือระบบหนี้ที่กลืนเวลาและชีวิตคน เด็กชายยอมแลกอนาคตเพียงเพื่อซื้อเวลาให้แม่ แต่เวลาในโลกแห่งนี้ไม่เคยเป็นของคนจน